สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ 5 อย่างนะคะ ที่ออยคิดว่ามันเลิศมาก เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ที่เคยแนะนำไว้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Revlon Photo Ready นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีขายที่เคาน์เตอร์ของ Revlon ทั่วไปหรือว่าซื้อได้ที่สนามบินนะคะ ราคาไม่แพงคิดว่าคุ้มค่ะ ถ้าซื้อที่อเมริการาคาก็ไม่ต่างกันมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมี 2 แบบก็คือจะมีสีขาวมุก แต่ว่าจะขึ้นว่าเป็น Revlon Photo Ready Perfect อันนี้นะคะจะเป็น Color Correcting Primer นะคะ คือจริงๆมันก็คือ Primer แหละค่ะ แต่ว่าพอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย มันก็รู้สึกเป็น Primer มันไม่ได้ทำให้หน้าสีเท่ากันอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พอมาดูรีวิวผ่าน YouTube ทีหลัง ก็มีคนบอกว่า คือจริงๆตัวนี้ไม่ได้ช่วย คือจะเอาสีขาวหรือว่าสีนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นสี 002 นะคะ ออกจะแนวพาสเทลนะคะ เดี๋ยวจะฉีดให้ดู บีบให้ดูเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเจลอย่างเงี้ยนะคะ บางๆ ไม่ต้องกดมากค่ะ ทาให้ทั่วหน้า แล้วก็พอถูไปบนมือเนี่ยนะคะ ก็จะซึมง่ายมากเลย กลิ่นอาจจะไม่หอมเท่าไหร่ ค่อนข้างจะแบบแนวพลาสติกเนาะ แต่ว่าพอทาเข้าไปเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเคลือบหน้าเราอะ เหมือนประมาณว่ามันเป็น primer ที่สมมติว่าถ้าหน้าเราเป็นหลุม หรือว่าขรุขระไม่เท่ากันเนี่ยนะคะ พอลงตัวนี้ไปเนี่ย มันก็จะทำให้เกลี่ยง่ายขึ้น ตามรีวิวอื่นที่เขาว่าก็คือเขาบอกว่าถ้าทาตัวนี้แล้วตามด้วย foundation เนี่ย มันจะทำให้ foundation ทาได้ลื่นขึ้น เพราะว่ามันคล้ายๆเป็นซิลิโคนนะคะ แล้วมันไม่ทำให้หน้าเหนอะ ใช้แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วยตัวนี้นะคะ ลองแล้วชอบมากให้ 5 ดาวเลย พอรู้สึกว่ามันดีจริงๆนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ไปซื้อได้ตามร้าน หรือไม่ก็ถ้าแวะไปตามสนามบินก็ซื้อได้นะคะ คุ้มตัวเนี้ยถ้าหมดแล้วซื้อใหม่แน่นอน ค่ะ ตัวที่2เนี่ยนะคะ เป็นของญี่ปุ่น ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ CanMake นะคะ เป็น Milky Moist Base นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ช่วยปกปิดมาก บอกไว้ก่อนว่าหน้าออยเนี่ยเวลาใช้คือเป็นคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวหรือแผลเป็น คือเป็นคนหน้าผิวผสมธรรมดานะคะ ก็คือไม่ต้องใช้ปกปิดมาก ทีนี้เนี่ยของ CanMake ตัวเนี้ยค่ะ มันจะมีแค่สีเดียวที่ให้ใช้แต่ว่าตัวนี้ผสม SPF ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลง SPF เพิ่มนะคะ ก็คือสีมันจะเป็นสีประมาณนี้ค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคนผิวไม่คล้ำมากอะค่ะ ผิวออกแทนนิดนึงก็ใช้ได้นะพลอยก็เป็นคนผิวค่อนข้างจะ แทนหน่อยก็ใช้ได้เนี่ยค่ะ ปกติไอ้ก็จะลงตัวนี้จริงๆลงตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันผสม กันแดด แล้วก็ถึงจะลง primer ของ Revlon นะคะ อีกทีหนึ่ง ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ชอบมาก เพราะแบบมันจะมีผสมเกล็ด glittering นิดหน่อย แต่มันไม่ทำให้หน้าดูวาวเยอะเกินไปนะคะ ตัวนี้ เป็น Shu Uemura ค่ะ ตัวนี้เพื่อนให้มาเพราะว่าใช้แล้วแพ้ Stage Performer นะคะ Instant Glow อันนี้เนี่ยถาม BA มาเขาบอกว่าสามารถใช้เป็นพวก moisture ได้เลยนะคะ ก็คือว่าถ้าตัวนี้ไม่มีผสมสารกันแดด ก็คือให้ทา moisture แล้วก็ทาตัวนี้ลงไปแล้วค่อยทากันแดดทับ ทีนี้มาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้ก็มีสีเดียวอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าเห็นตรงเนี้ยมันจะดูขาวใช่ไหมคะ มีเม็ดเม็ดเล็กๆ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันไหม แต่ว่าพอ ถู ไปเนี่ยนะคะ เม็ดบีดเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนสี เข้ากับสีผิวเราเลยอะคือถ้าเป็นคนผิวขาวอะก็เข้าผิวคล้ำก็เข้า เพราะว่าเขาทำมาเป็นแบบมีสีเดียว นะคะ ก็ชอบอยู่ค่ะ เกลี่ยง่ายดีเหมือนกัน แต่ที่ไม่ชอบใจก็คือว่ามันไม่ได้ผสม SPF อะแล้วก็ ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าหน้าแอบมันระหว่างวันนะคะ ก็เลย ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง อ่ะ คราวนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งของ Revlon ที่ชอบมากเหมือนกันเป็น Revlon Photo Ready อีกแล้ว แต่อันนี้จะเป็นลายสำหรับใต้ตานะคะ เป็นคอนซีลเลอร์จริงๆ ไม่จำเป็นต้องใช้สำหรับใต้ตาหรอก คือใช้ตรงไหนก็ได้ที่เป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตาม คลิปที่เขารีวิวเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น ปกปิดรอยดำใต้ตา แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในคอนซีลเลอร์ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ ข้อดีก็คือว่า เป็นคอนซีลเลอร์ที่ไม่ทำให้ ใต้ตาแห้งค่ะ เพราะปกติคอนซีลเลอร์เนี่ยใช้ไประหว่างวันมันจะเป็นรอยร่องตามร่องตาอย่างเงี้ย ตัวนี้ใช้แล้วไม่เป็นนะคะ อันนี้ออยซื้อมาเบอร์ 001 ซื้อที่สนามบินเหมือนกัน เพราะว่า มันเหลืออยู่แค่2สี เราก็เลยคิดว่าสีนี้น่าจะโอเค แต่พอเปิดออกมารู้สึกว่าสีมันอ่อนๆ กลัวว่ามันจะ อ่อนไปหน่อย แต่พอใช้แล้วก็โอเคค่ะ ก็คือเนี่ยสีมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย แล้วก็ พอแบบถูเข้าไปมันก็เกลี่ยง่ายนะคะ ทดลองแล้วอันนี้บอกได้เลยว่า ไม่เป็นหลุมใต้ตาค่ะ คือปกติเวลาใช้คอนซีลเลอร์ยี่ห้ออื่นเนี่ย พอผ่านไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงคราวนี้มาเลยเป็นรอยแตกระแหง แต่ตัวนี้ไม่เป็น ก็แนะนำนะคะ อันนี้ไม่แพงด้วย สามารถหาซื้อได้ตาม เคาน์เตอร์ Revlon เนาะ น่าจะมีหลายสีให้เลือกแหละ แต่ว่าถ้าคนสีผิวประมาณออยเนี่ย ถ้าใครรู้จักออยนะคะ ก็รู้ว่า 001 ก็โอเคอะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ที่จะแนะนำอันนี้นะคะ อาจจะไม่ดังมากที่ประเทศไทย แต่เขาก็มีเว็บที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้นะคะ คือ e.l.f. หรือมาจากคำว่า Eyes Lips Face นะคะ เป็นยี่ห้อแบรนด์ของอเมริกา คือจะเป็นแบรนด์ราคาถูกอะค่ะ คือของรายนี้ไม่ค่อยแพง แต่ว่าคุณภาพดีเลยล่ะ ตัวนี้ไอ้ก็ดูรีวิวก่อนที่จะซื้อนะคะ เป็น HD Lifting Concealer ตัวนี้ก็ใช้ใต้ตาเหมือนกัน แต่งแล้วแบบทำให้ใต้ตาสว่างอะ ชอบเหมือนกัน อันนี้ทาแล้วก็ไม่แห้ง แล้วก็รู้สึกว่าแบบทาแล้วตาเด้งอะ สีอาจจะดูแบบ อ่อน แต่ว่าในเว็บไซต์เขาก็จะมีหลายสี มันจะมี3สีค่ะ จะมีเป็นสีม่วง สีเขียว แล้วก็เป็นสีนิบ แต่สีเนี้ยมันเป็น brightening ก็คือจะทำให้ใต้ตาเราเนี่ยสว่างขึ้นมานะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็แดบแดบแดบ อย่างเงี้ยไป จะบอกว่า work มากเลยอะ คือใช้แล้วแบบตาสว่างมากอะ ชอบมาก ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำนะคะ ไม่แพง ถ้าสนใจก็ลองไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้ มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่น่าสนใจใช้นะคะ ก็วันนี้ก็นี่แหละค่ะ ทั้งหมด 5 ตัวเนาะ ที่ สนใจตัวไหนก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ จะบอกว่า 3 ตัวเนี้ย หาซื้อได้ที่เมืองไทย แต่ว่าตัวนี้ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยนำเข้ามาหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน ลองดูนะคะ แนะนำมาก ราคาสบายกระเป๋าค่ะ วันนี้พอแค่นี้ เดี๋ยวจะมารีวิวครั้งหน้านะคะ
Te quero a todo instante, nem mil alto-falantes.